เสร็จแล้วค่ะกระบะเตรียมปลูกผักของเราเนาะ เราทำเมื่อวานนะเพื่อนๆ นี่กระบะเล็กๆห้าสิบเอ่อหกสิบคูณแปดสิบถ้าเพื่อนๆได้เห็นในคลิปเนาะ ก็นี่แหละที่เราประกอบไว้แล้วเราก็เอามา อ่าทำโครงให้เขาทำโครงตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใส่ผ้าเอามุ้ง กันไม่ให้มันหนาวหรือ กันเพลี้ยกันอะไรเนาะนี่ เราทำเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเอาผ้าดำมารองนะคะ ผ้าดำตัวนี้นะคะ เอามารองไว้เพราะว่า ดินมันจะได้ไม่ตกร่องไปเนาะเพราะว่ากระบะจริงๆแล้วมันมีแต่กระบะอย่างนี้นะคะที่ที่เราประกอบไว้เนาะแล้วเราก็เอาตัวฐานฐานเขาซึ่งเป็นอย่างนี้นะมาลองขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ปิดมิดชิดเลยเนาะ มันไม่ได้แน่นเลยมันจะมีรูของมันอยู่เพราะงั้นเราก็เอาผ้าดำมารอง ทำไมเราถึงเอา ฐานรองมาเพราะว่าอันนี้มันเป็นระเบียงเนาะ ถ้าเราเอาลงพื้นแล้วเอาดินลงระเบียงเลยกลายเป็นระเบียงเราจะผุพังไปเนาะ